สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้าเมนูน่ากินวันนี้ นี่ผัดถั่วลันเตาใส่เห็ดฟางนะคะ น่ากินมากๆเลย มาค่ะ เราก็มาเตรียมวัตถุดิบกัน นี่เลยก็จะมีถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาวันนี้นะคะ จะเป็นถั่วลันเตาหวาน ก็จะมีฝักแบบอวบๆอิ่มๆพองๆใหญ่ๆ <laughs> แบบนี้เลยจ้า ถั่วลันเตาหวานนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาตัดหัวตัดท้าย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดฟางจ้า ซื้อมานะคะ ไว้1วันแล้วนะคะ ไม่ได้แช่เย็น อันนี้ก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะคะ นี่เลยจ้า พร้อมแล้วเราก็ไปผัดกันเลย ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะ ใส่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยจ้า ใส่พร้อมกันเลย เจียวพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ เมนูผัดอร่อยๆ นี่นะคะ บ้านไหนมีเด็กหรือไม่ชอบเผ็ด ก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ วันนี้สมพรใส่พริกนิดนึงก็จะมีรสชาติเผ็ดๆนิดนึงนะคะ นี่พริกกับกระเทียมเริ่มหอมแล้ว เราก็ใส่ถั่วลันเตาลงไปเลยจ้า ฝักใหญ่มากๆเลย อวบอิ่มกรุบกรอบอร่อยนะคะ นี่ฟันโกเลยเพื่อนๆ เราก็ใส่เห็ดฟางตามลงไปเลยนะคะ ไม่ใส่หมูนะคะวันนี้ ใส่เห็ดฟางแล้วก็มีถั่วลันเตา2อย่างแค่นี้ก็อร่อยได้นะคะ มาเลยจ้า เราก็มาปรุงรสกัน เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครชอบก็นำไปทำทานดู ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย นี่เลยจ้า ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึง ให้ถั่วสุกแล้วก็เห็ดสุกนะคะ ตามด้วยน้ำตาล นี่นะคะ สีสันน่ากิน เติมน้ำปลาไปเล็กน้อยนะคะ เติมน้ำลงไปจ้า เห็ดกับถั่วลันเตาเริ่มนิ่มแล้วนะคะ ใครชอบแบบกรุบกรอบก็ไม่ต้องผัดนาน อร่อยมากๆเลยจ้า อันนี้เป็นผงปรุงรสนะคะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า นี่เริ่มสุกแล้วนะคะ ถั่วลันเตา กรุบกรอบน่ากิน อร่อยอร่อยด้วยจ้า ชิมรสนะคะ ก็ได้แล้วนะคะสำหรับรสชาตินะคะ ปรุงแบบที่เราชอบเลย นี่เสร็จแล้วไปตักใส่จานกันเลย นี่กำลังร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ทานกับข้าวสวย ข้าวหอมมะลิร้อนๆ อร่อยมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูวันนี้ นี่นะคะ ไม่ใส่หมูเราก็อร่อยได้นะคะ ก็จะมีถั่วลันเตาแล้วก็เห็ดฟางสองอย่างนะคะ รสชาติก็จะเผ็ดนิดๆ หวานหน่อยๆ อร่อยอร่อยจ้า วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ นี่เลยจ้า เมนูหน้านะคะ จะเป็นเมนูอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ